อืม
ภาพใหญ่นะคะที่จะเป็นภาพ
ครับ
ในแง่ของบทบาทคุณทักษิณแต่ก็ต้องบอกว่าก็มีอดีตเออไม่ใช่ไม่ใช่อดีตสิต้องเป็นผู้นำในยุคปัจจุบันของอาเซียน
อืม ปัจจุบันปัจจุบัน
ที่จะเจอกันที่ลังกาวีวันที่ยี่สิบหก
ใช่ อืม
นี้เชิญคุณวิเชษฐ์ได้นำเสนอเลยค่ะ
ใช่ อืมคือก่อนจะพูดถึงเรื่องการเจอกันตรงนี้ผมอยากจะย้อนกลับไปก็สองวันเองประมาณ วันที่ยี่สิบตอนก่อนเที่ยงเนี่ยที่เครื่องบินมิกซ์ยี่สิบเก้าของกองทัพอากาศเมียนมาเนี่ยบิน มาโจมตีชนกลุ่มน้อยที่ ชายแดนของไทยนะอำเภอพบพระเนี่ยติดกับอำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยและบินล้ำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็บอกประมาณห้ากิโลนะบินเข้ามาข้างข้างในเลยนะ ก็เป็นตามปกติอะ เหมือนเมื่อปีสองร้อยหกสิบห้าสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยกองทัพอากาศเมียนมาก็คือบินล้ำเข้ามาแบบนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเอาระเบิดไปโจมตีชนกลุ่มน้อยอ่ะแล้วบินกลับเข้าไปแต่เราก็มองว่าเราไม่อยากทะเลาะกันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่ ในสมัยบิ๊กตู่เนี่ยก็พูดอย่างนั้นก็เลยทำให้ทุกอย่างมันก็เงียบไปนะแต่พอหกห้า หกหก หกเจ็ด หกเนี่ยหกเจ็ดผ่านมาสองปีนะ มันก็เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นมาอีกเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ทำให้ท่าทีนะผมก็รอดูว่าจะเป็นไงแต่กองทัพอากาศออกมาเป็นเอ่อคล้ายๆเป็นเพจข่าวเรื่องนี้ออกมาบอกว่า ได้มีอากาศยานของ ไม่ทราบฝ่ายนะครับคือใช้คำนี้ก็พยายามที่จะรักษาภาพนะแต่รู้อยู่แล้วเป็นกองทัพอากาศเมียนมาแหละมิกซ์ยี่สิบเก้าเนี่ยบินก็มา กองทัพอากาศรู้ปั๊บก็ส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก สองลำขึ้นไปนะปรากฏว่าขึ้นไปปั๊บเขาก็บินกลับไปฝั่งพม่าเรียบร้อยแล้วคือไม่ทัน เพราะว่ากว่าเราจะขึ้นบินมันต้องใช้เวลานะเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ก็ขึ้นได้เลยแต่ว่าของเขามันบินขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็บินกลับไปเลยนะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะเพราะว่า ท่าทีของเราเนี่ยไม่ออกมาชัดเจนจากระดับผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการกองทัพอากาศหรือรัฐมนตรีกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้ นักข่าวทำเนียบนะถ้าเจอนักข่าวกระทรวงกลาโหมก็ลองถามดูหน่อยว่า รัฐบาลเองกระทรวงกลาโหมเองจะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไรอย่างน้อยๆเนี่ยผมคุยกับคนที่เขาอยู่ในวงความมั่นคงนะต้องมีการประท้วงกระวัน หนึ่งนะกับการกระทำที่เกิดขึ้นการที่สองคือการวอร์นิ่งเลยเตือนเลย ว่า นี่เป็นครั้งที่สองแล้วเอาโอเครัฐบาลนี้อาจจะบอกเออเรารัฐบาลนี้เราไม่เกี่ยวเพิ่งครั้งแรกนะ แต่เมื่อรัฐบาลบิ๊กตู่คราวก่อนนั้นก็บินมาครั้งหนึ่งแบบนี้เลยอันนี้เป็นครั้งที่สองในรอบสองปีนะที่ที่ล้ำก็มา เขาก็เลยบอกว่าถ้าต้องเตือนว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยถ้ามีการล้ำในครั้งที่สามเนี่ยนะเออเรามีสิทธิ์ใช้อาวุธตอบโต้เลยก็คืออาจจะยิงขีปนาวุธใส่ได้เลยนะคุณวันแต่ต้องเตือนเมียนมาเขาก่อนนะห้ามเกิดพฤติกรรมแบบนี้อีกเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะอันตรายล่อแหลมสำหรับความมั่นคงของชาตินะเพราะถือว่าเป็นการรุกล้ำเข้ามาเยอะนะเป็นครั้งที่สองแล้วในรอบสองปีนะเป็นอะไรที่สถานการณ์ตอนนี้ในเมียนมากับไทยมันมีเรื่องตลอดแหละแต่ของเขาเนี่ยก็บอกก็เตือนแล้วก็ยิงเรือประมงก็ยิงเลยนะฮะเตือนปั๊บก็ยิงเลยนะฮะเออนี่นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยมันก็พยายามจะมาดูกันว่าจะโยงกับประเด็นที่คุณทักษิณเนี่ยนะ จะต้องมีบทบาทในการเป็นประธานนะ เป็นขออภัยที่ปรึกษาประธานอาเซียนนะที่อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยครับก็ได้แต่งตั้งไปเรียบร้อยแล้วซึ่งนะผู้นำมาเลเซียบอกเลยว่าการประชุมกับนายทักษิณจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้คาดว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับพัฒนาการต่างๆในภูมิภาคและก็หาแนวทางการทูตเพื่อรับมือกับความท้าทายร่วมกันนะครับหลังจากที่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ตนเองก็เพิ่งได้แต่งตั้งคุณทักษิณนี่แหละเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะและก็อันวาก็บอกว่าการพบกับผู้นำอินโดนีเซียนะประธานาธิบดีบราโบโวและคุณทักษิณเนี่ยก็จะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมาเลเซียที่จะดำเนินการบทบาทสำคัญเพื่อแสดงให้เห็นว่าอาเซียนยังคงมีความหมายและยังเป็นหนึ่งเดียวในการเผชิญ กับความท้าทายระดับโลกอันวาบอกว่าการประชุมดังกล่าวจะส่งผลดีต่อการสร้างความสัมพันธ์ในภูมิภาคให้แข็งแกร่งขึ้นซึ่งจะมีส่วนช่วยสนับสนุนเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของอาเซียนในภาพรวม ก็คือแน่นอนนะเมียนมาก็เป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนปัญหาในเมียนมาเป็นความกังวลของบรรดาสมาชิกอาเซียนรวมทั้งมาเลเซียและไทยพอมาเลเซียมาเป็นประธานอาเซียนในปีหน้าแน่นอนหลายฝ่ายก็คาดหวังนะว่าการตั้งคุณทักษิณมาซึ่งแน่นอน เหตุผลในการตั้งคุณทักษิณนี่ชัดเจนนะถ้าไปดูข่าวของฝั่งมาเลเซียเนี่ยบอกว่าคุณทักษิณมีความใกล้ชิดกับรัฐบาลพม่าเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาก่อน แล้วก็พูดแล้วก็มี มีคนฟังอ่ะพูดง่ายๆในพม่าเนี่ยในเมียนมาเนี่ยนะเพราะงั้นเนี่ยก็หวังว่า เหตุการณ์ที่พม่าเนี่ยนะมีการท้าทายประเทศไทยหลายเรื่องในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อคุณทักษิณมีบทบาทตรงนี้แล้วเนี่ยจะมีส่วนช่วยนะในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้แต่ว่าจะทำได้ขนาดไหนอย่างไรเราต้องติดตามดูต่อไปนะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องยิงเรือประมงไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องบินมิกซ์ยี่สิบเก้าเนี่ยขึ้นมาแล้วก็มาบอมเสร็จแล้วก็มาล้ำน่านฟ้าไทยเป็นครั้งที่สองอีกนะอันนี้เป็นประเด็นท้าทายว่าจะคลี่คลายสถานการณ์อย่างไรนะคุณ
สื่อของมาเลเซียนะคะก็คือ
อืม
The Star ของมาเลเซียที่รายงานข่าว
ครับ
เหตุการณ์ที่ลังกาวีที่กำลังจะเริ่มขึ้นนี้นะคะจะมีสองเหตุการณ์ที่สำคัญนะคะก็คือมีทวิภาคีกับประธานาธิบดีอินโดนีเซียก่อนนะคะปราโบโว
อืม ครับ อืม
ซูเบียนโตนะคะนี้จะมีขึ้นในวันนี้แล้วก็หลังจากนั้นในวันที่ยี่สิบหกธันวาคมก็จะเป็นการพบกันระหว่างคุณอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียกับคุณทักษิณชินวัตรนะคะซึ่งในคำอธิบายเนี่ยนะคะเรียนเพิ่มเติมที่คุณวิเชษฐ์รายงานแล้วกันนะคะเขาบอกว่ากรณีที่จะมีการคุยกันที่ลังกาวีกับคุณทักษิณเนี่ยเพื่อหารือนะคะเกี่ยวกับบทบาทของคุณทักษิณเนี่ยอย่างรอบคอบเพราะว่าคุณทักษิณก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำอาเซียนหลายคนมาเลเซียต้องการบุคคลที่มีความเป็นรัฐบุรุษรัฐบุรุษเช่นนายทักษิณเพื่อแบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดกับประธานอาเซียนเกี่ยวกับบทบาทในภูมิภาคต่างๆเพราะคุณทักษิณมีประสบการณ์
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
รวมทั้งจะไปช่วยเหลือและประสานงานในประเด็นเรื่องของพม่าด้วยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางในเชิงกลยุทธ์นะคะตำแหน่งของคุณทักษิณก็คือเป็นที่ปรึกษาร่วมกับทีมงานของเขาโดยทำงานให้กับผมหมายถึงนายกอันวานะคะในฐานะประธานอาเซียนและการดำรงตำแหน่งที่ว่านี้ไม่ใช่โครงสร้างอย่างเป็นทางการ
อืม อืม
ของอาเซียนคือไม่ได้อยู่คุณทักษิณในบทบาทของเป็นที่ปรึกษาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ในโครงสร้าง
อืม ครับ
ของอาเซียนแต่เป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการนะคะที่เป็นการส่วนตัวของเอ่อคุณอันวาอิบราฮิมนั่นเองนะคะในมุมดังกล่าวนะคุณวิเชษฐ์ลองดูที่มีนักวิชาการที่มองเอาไว้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นะคะ
อืม อืม อืม
ก็คืออาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะคะ
อืม
อาจารย์สุรชาติเนี่ยได้มีการพูดถึงนะคะเรื่องของกรณีบทบาทของคุณ
อืม
ทักษิณนะคะแล้วก็การที่จะเข้ามา
อืม
เป็นที่ปรึกษาล่าสุดนี้ให้กับนายกอันวาอิบราฮิมนะคะอาจารย์สุรชาติได้เขียนบทความแล้วก็ลงเอาไว้ใน
ครับ อืม
เว็บของอิสรานะคะสำนักข่าวอิสราเนี่ยบอกว่านะคะต้องแยกจริตทางการเมืองที่มีนัยยะถึงความชอบไม่ชอบคุณทักษิณออกไปก่อน
ครับ อืม
เพราะบทบาทหนึ่งของคุณทักษิณก็อยู่ในแสงสปอตไลท์อยู่ตลอดเวลาบางครั้งก็มีภาวะการเป็น
อืม
ตำบลกระสุนตกอยู่เนืองๆนะคะแต่นะคะถ้ามาดูนะคะในสถานการณ์ที่อาจารย์ได้แจกแจงกันไปนะคะเป็นหัวข้อหัวข้อเนี่ยอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะคะซึ่งเป็นนักวิชาการด้านความมั่นคงของรัฐศาสตร์จุฬาเนี่ยบอกว่าการตั้งคุณทักษิณเป็นที่ปรึกษาของผู้นำต่างประเทศไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะเคยเป็นที่ปรึกษาของนายกฮุนเซนกัมพูชามาแล้วการแต่งตั้งครั้งนี้อาจตีความได้ว่าเป็นความพยายามในการแก้ปัญหาสงครามการเมืองในเมียนมาของผู้นำมาเลเซียและปีหน้ามาเลเซียจะเป็นประธานอาเซียนต่อจากลาว
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
โจทย์สำคัญประการหนึ่งที่ท้าทายคือการผลักดันฉันทามติห้าข้อและแสวงหาช่องทางในการสร้างสันติภาพในเมียนมาในปีหน้านะคะ
อืม
สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลทหารพม่าก็ต้องการผลักดันให้เกิดการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนตุลาคมซึ่งก็เป็นประเด็นท้าทายเพราะว่านี่จะเป็นเครื่องมือของการสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบรัฐประหารอาเซียนนะคะรวมถึงไทย
อืม อืม
จะตอบรับกับการเลือกตั้งในเมียนมาหรือไม่นะคะแต่ที่อาจารย์สุรชาติวิเคราะห์บอกว่าประเทศที่น่าจะตอบรับกับการสร้างสันติภาพเมียนมาผ่านการเลือกตั้งคือจีน
อืม
นะคะอีกในหนึ่งก็คือเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วที่เราเห็นมีการประชุมกันใน
อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศหกชาตินะคะที่เกิดเวทีการพูดคุยกันซึ่งก็มีประเด็นเรื่องของพม่าอยู่ด้วยเนี่ยซึ่งประเด็นสำคัญในการหารือนั้นก็คือเรื่องของเงื่อนไขทางภูมิรัฐศาสตร์ว่ามันมีความจำเป็นต้องเปิดเวทีสันติภาพเมียนมาแล้วก็มีความจำเป็นด้วยที่จะต้องได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากรัฐบาลของไทยนะคะสิ่งที่อาจารย์สุรชาติได้วิพากษ์เอาไว้คือเรียกว่าสิ่งที่กำลังเดินอยู่นี้สำหรับคุณทักษิณชินวัตรคือ
ครับ อืม อืม อืม
การทูตแทร็กสองค่ะ อาจารย์สุรชาติตั้งชื่อไว้แบบนี้การทูต
อืม
track สองคือบอกคุณทักษิณเคยทำแบบนี้มาแล้วจากการเริ่มเปิดเวทีที่เชียงใหม่ในช่วงสงกรานต์ปีนี้แต่ก็ยุติไปด้วยเงื่อนไขการเมืองทางบางประการเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งของนายกอันวาจึงทำให้เกิดบทบาท
ครับ อืม อืม
เกิดคำถามถึงบทบาท track สองของคุณทักษิณในอนาคตนะคะก็เป็นว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งมาจากประเด็นความสัมพันธ์ที่คุณทักษิณมีกับผู้นำทหารเมียนมาในปัจจุบันด้วยซึ่งก็เป็นการท้าทายแหละว่าจะดำเนินการได้จริงได้เพียงใดนะคะแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในเรื่องของการที่จะไปมีบทบาทสร้างสันติภาพในพม่านั้นก็ถือว่าเป็นบทบาทเชิงบวกของไทยแต่ก็ต้องตระหนักเสมอว่าเหตุการณ์นี้มันมีความซับซ้อนมีความยุ่งยากจากปัญหาสงครามกลางเมืองที่ดำเนินต่อเนื่องมายาวนานซึ่งแก้ไม่ง่ายและก็เป็นโจทย์ยากที่สุด
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม อืม
เรื่องหนึ่งเลยของเวทีการเมืองภูมิภาคและการเมืองโลก
อืม
นี่คือบทวิเคราะห์ที่อาจารย์สุรชาติมองไว้ก่อนที่จะเห็นภาพนั้นที่ลังกาวีในวันที่
ครับ
ยี่สิบหกนะคะ
อืม